สวัสดีครับพารเซนเวลาก่อนอื่นเลยต hmm. ้องถามก่อนนะครับว่าช่างน้ำหนักครั้งนี้เป็นไงครับตัวเลขน้ำหนักช่างได้เท่าไหร่ครับน้ำหนักที่ผ่านดีเท่าวชชาเวชาออร์อันน l ้จะชนีบุลเลยนะ่ดีเท่าเวชเวชกาโรนเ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 น่เราวชชวดเอาเนาะี่เนุ่บวชจายเลยสิละเนเน่บอกทำไมจงรอแบบีนี่าเราเวชกัดฝ่าที่รุดลดขนาดมเลยครับ เรามานิดเดียวเขาเคยเห็นทางการ์ต่อยมาก่อนหรือเปล่าครับเอ่อทางการ์ดทูเลบวยจีบเราเนี่ยโอเจ้าหน้าว่าจะเริอมเวมจีบดิ๊เจ้าหน้ากูเวจีดิ๊กเจ้าหน้ากูวันนี้มีตัวเบี้ยมีเบสเบี้ยหมดนะเจ้าหน้าเริ่มเวมจีบไม่เคยไม่เคยดูครับไม่เคยดูถ้าถ้าลูกี่ใชดูแลให้เดกที่ใช้ดูสิแล้วแฟนบอลอ๋อ คราวนี้เราอยากจะทราบว่าตัวทางทานซินเองเนี่ยเคยต่อยในกติกาที่ใส่นวมมาตรฐานแปดพอนี่ยกี่ไฟครับเออมีดีกระซ้ายตัดต่ลเช็ดตัดเช่าวันนี้เล็กจีนแล้วอีซึ่บองเนี่ยถูกหลังก็นู่้บื่อสดวัวชีบะว้าซึ่บองเนี่ยถูกเวซึ่บองเนี่ยจีหาว่าน่าเบืวเราถูกเหยื่เออเคยเคยตจอเลยใหใหญ่กว่านี้สองไฟสองไฟครับผลงานเป็นไงบ้างครับพอเราจะบอกเราได้ไหม เวชินีเว้เาวไหนวยสมุนฟลทสะสะองเปลลสฟลพนักวรู้นักเวร้นักกยียีนี่ัดีพูดถึงตัวคุณเองคิดว่าคาเคุนี่มีมีจุดจุดเด่นยังไงครับจุดเด่นทาเคิุเก่งเก่งยังไงเก่งนี่แว่า ว่าเรออาบาจัสิโอชิออชิราบอตัวอายาจิอะราจิชิออบาตัวกะบะซินิงาโตมะไลขึ้นเดภีรออ่าโบวานมาเอซุปะลันเลโทเวเลยเออยาอิก้าวมาเลยครับละดีเลเมียนจิโลซะยาจะเจ้าต้องอายาจิตาเรานะครับกอกอบัวตะกะโดเป็นชั้นรูครับตะกะรุก็คือตัวเองครับซุปะเลกแล้วตะกะเลกก็ดีดีทุกอย่างครับ ท่าเซียนครับคุณเก่งทุกอย่างกัท่าเซนอ๋อก็คือยอมรับว่าโดยโดยกติกานี้เราเราเป็นรองคนไทยอย่พอสมควรแต่ก็นี่ในไฟที่ไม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 ่รู้ว่าทางทางทางทีมได้ดูฮะในไฟที่ทางทาเครุเจอกับซูเปอร์เลกกอ่ะเขาโดนเตะขาเยอะมากคุณคิดว่านี่จะเป็นกุญแจอะไรบางอย่างที่ทําให้พิกชนะทาเครุได้หรือเปล่าครับโอ้ทาเครุเนี่ย สุบลีนุทัวราสุปอรลชุดเราแกมือมาอนานอตัวที่นาานะั่นหลอเลยแต่วนันนี้เจนีตาก็ไรบโนานอยู่และต้เจาจะดนั้กลาินมาเบ้ดอะไรเหรอบางคนทุมันแล้วแม้จุนันจะน้อันชิดตรงที่าูอรเลดูดเรปี่อทุดนีเจอบังไม่ผตอันนี้ก็ยังไม่รู้ก็เดียวรู้บนวทีครับเดี๋ยวแก้บนวิทีครับเขผมเขาว่า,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 าต่อยมุนสไตสล์ซูเปอร์เลกครับ เขาชอบสุระเล็กเขาเอฟซีเอฟซีส no, oh, oh, oh. uh, ุระเล็กอ okay. ๋อจริงเด้อโอ้โหสุดยอดถ้าอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้คุณคาดหวังว่ามันจะจบยังไงครับเออมันนเพื่อยตัวนี้าดีปาไปรู้โยส่งตั้มรู้โซนตั้มหรอโอเคว่าไงเฉาะแม่โปรยเยอะกองต้จุดเดรเาะต่แม่กเลยดีจรเลยอาจตัวกางของก้ไม่เฉหวะกองนในงเดมันก็เาเลยกสิเะในมาเลย ยผมคงก็น่าถือน่าถือคุณโชคครับยังไงต้องไฟไฟนี้ต้องเอาชนะนกกลับไปช่วยเหือที่ที่บ้านน้ำท่วมครับก็เอาชนะนกเอาตามไปช่วยเหือน้ำท่วมครับขอให้วันพุ่นี้มีโชคดีนะครับขอบคุณมากมากครับดุสิดอมไปเดีย๋ยวแล้ไม่่า กากล้องว่าดีกว่ี่เลี้ยงน่าดีไปเลครับอยากจะสตถามพร้อมของท่านผู้คารับลังจากที่ช่างานการเีบารครับผม So o w the wet in has already done so we want to know the um, the readiness of p a t i how ready is it? ไฮดรชันก็เกียร้้แต่อีตนพร้อม1ร0คัพร้อมครับผม

แต่んですけどあのしっかりท้กเปลี่ยนห a ่ใช n ยัต c ์ขึ้ e d าใช่ใช่ใช่ใ u ่ใช่ e ช่ใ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 ช่ e ช่ใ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 ช n ใช่ใช่ใช่ใชงใช่ใช่ใช่กชีกช่ใช่ใช่ใน่ใช่ใช่วช่ใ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 ก่ใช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 ่ีช่ใช่ใช่ใชู้ชครับมีการศึกษาแล้วก็ดูใส่ตัว タンジンは警戒します great things punches he those and has about to kicks know so you worry ก็ทันซินเตะดีค่ะแล้วก็มีหมัดที่ดีค่ะก็อาจจะต้องระวังในจุดนั้นเป็นพิเศษค่ะเพราะงั้นในตัวทาเคลุคาดวมคาดหวังอะไรบ้างเกี่ยวกับการชกในวันพรุ่งนี้ครับ what is his expectation for tomorrow expectation means like what like what is he hoping for ตัวน่ากัติค่ะถูกไหมคะต่อวันนี้ชัยวันนี้ตัวน่ากัติค่ะถูกไหมคะต่อวันนี้ชัยวันี้ The best case is to showcase uh, his victory by KO to the fans ก uh, yeah, so ็อยากหวังที่จะน็อกค่ะแล้วก็หวังที่จะให้แฟนๆได้เห็นในการต่อยของเขาค่ะเป็นการน็อกอ่ารู้สึกก่อนหน้านั้นนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของพาเคิรุบเลยว่าครับที่มาต่อยที่เวลลิมินี Is this his first time in l u m p i n i Stadium

his first fight to first event to watch one championship in live was also l u m p i n i so he's very excited ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสที่จะมาต่อยที่ลุมพินีเป็นครั้งแรกค่ะพวกเราขอบคุณผัดเคีุ่มมากครับแล้วก็ขอให้วันพรุ่งนี้โชคดีนะครับ uh, we would like to thank you and good luck for tomorrow thank you